มึงดูหูยอะไรวะนั่น
นี่แหละที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็อย่างนี้แหละ
ไม่เข้าใจเลยวะ
ก็ปืนไปยิงมันแป๊บ
<laughs> เขายิงกันทำไมอ่ะกูจะต้องหยุดเวลาไว้กูจะเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนเวลาเป็นเที่ยงแล้วก็หยุดไว้กูทำอย่างนั้นไว้แล้วกูลืม
ใช้คำว่าไม่คุ้มเลย
<laughs> กูบอกเสื้อกูลืมผิด <laughs> ก่อนหน้านี้อัดไปอัดจุดเหินต่างๆไปแล้วเลยนะกูก็ตั้งเป็นเที่ยงแล้วนั้นกูก็ออกจากเซิร์ฟประมาณสองชั่วโมงอะเที่ยงอยู่งั้นสองชั่วโมงไอ้สัตว์คนเป็นร้อยคนเป็นร้อยในเซิร์ฟอะร้อยเดียว
อ่า
<laughs> ร้อยเดียวสามเดือน
ร้อยร้อยสาม
<laughs> ดึงก่อนดึงก่อนชื่ออะไรชื่อเดิมหรือเปลี่ยนแล้ว
สายไหมเปลี่ยนไม่ได้
อ่ะ
โอ้ยเอาไปตัวเป็นๆก็ไม่ได้เนาะโอ้ย
ดึงมาทีนี้นี่
แล้วก็ชุบหิว
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาแบ็คนั้นมาเหินตามที่ผมได้เหินไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือจุดเหินทั้งหลายนั่นเองซึ่งแบ็คนั้นอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรืออาจจะยังไม่เคยเจอก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าอันไหนแบ็คเคยเจอเดี๋ยวแบ็คบอกผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาจุดแรกกันก็คือตรงถนนเส้นป๊อปปูล่านะครับถนนตรงเส้นนี้นะครับ Popular Street ซึ่งเราจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุดเหินง่ายๆที่เรียกได้ว่าจุดเหินก็ได้หรือว่าจะเป็นจุดเอาตัวรอดก็ได้เรียกได้สองแบบเดี๋ยวเราจะลงไปตรงซ่องเล็กๆนี้นะครับจากที่ได้ดูคลิปมาหลายๆคนน่าจะรู้นะครับ ตรงนี้ ก็เข้ามาอย่างนี้นะครับมาอย่างนี้อ่าเห็นปะจะเป็นซอยตันใช่ปะ
อ่า
วิ่ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นเลยอ่าถังขยะปุ๊บเข้าอย่างนี้
ฮะ เฮ้ย
เห็นปะ
เฮ้ย
ยังไงยังไงเพี้ยวเอาเพี้ยวเอาอ่าเดี๋ยวรอบนี้ให้แบ็คลองนะครับ
ตำรวจ
ถอยหลังนะแบบ เอาแบบเอาแบบค่อยๆทำก่อนก็ได้รอบแรกอะ
ตำรวจมันมาตรงๆเงี้ยมันไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ ได้ได้ดิ ได้ <laughs> ทำทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะคือได้ทั้งสองแบบนะครับเรียกว่าได้สองแบบเอาเอาแบบเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> เอาแบบเมื่อกี้ดีกว่า
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้แบ็คลองแบบถังขยะนะครับ อ่าฮะก็ออกไปอย่างนี้ประมาณนั้น
ปึ๊บ เออแค่นี้ก็ได้
คือข้อควรระวังตรงนี้ก็คือเวลาแบบตำรวจมาติดติดตูดเราอาจจะถอยไม่ได้ประมาณนั้นนะครับหลังจากที่เราออกมาจากตรงนี้ได้แล้วนะครับถ้าเราไม่ไปเล่นรางน้ำเราจะไปคอมโบจุดต่อไปจุดที่ผมบอกว่ามันสามารถไปทางนี้ได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะอ่ะพอมาถึงปลายโมงก็ เลี้ยวขวานะครับพอเลี้ยวขวาลงมานะครับก็ตรงไป แล้วก็
คือสะพาน
พุ่งขึ้นไปเลยใช่
ชีสเฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ประมาณนั้น ขึ้นมายันถึงตรงนี้ได้เลยถ้าแรงอาจจะข้ามไปเลนนู้นได้เลยประมาณนั้นแล้วก็เล็งไปประมาณนี้ มันก็จะแบบลงน้ำนิดนึงแล้วก็พุ่งเข้าไป
ต้องมีแล้ว TikTok สอนเหินโรตีอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนี้นี่นี่รู้จักเปล่าไม่แต่คูราชาเหินอ่ะ <laughs> ไม่แต่คูอ่ะรู้จักว่าไม่แต่ตะวารู้จักว่า
ไม่ได้
<laughs> มึงรู้จักไหมไม่แต่คูราชาเหินเนี่ยเพลงนี้กูมาเลย
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทราชาเหิน
<laughs> อ่าเดี๋ยวให้แบงค์ลองสถานการณ์จริงนะครับก็คือขี่ไปแล้วก็เลี้ยวขวาลงตรงนี้นะครับ
นี่ลงช้าได้ไม่เป็นไร
อ่า จริงๆให้ลงลงขวาเพราะว่ามันจะปรับองศาใหม่ถ้ามาลงซ้ายอ่าจากนั้นก็ตรงไปเลย ง่ายๆตัวนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ เห็นปะถ้าแรงกว่านี้มันก็ไปนู่นเลยตรงนี้ง่ายๆครับจุดนี้เนี่ยออกนี่ได้ด้วยนี่ เล่นได้เยอะนะครับแบ็กอีกรอบนึงนะครับลองดูติดใจนะ ฟึบนี่ข้ามไปอีกฝั่งเลยปะ ยันข้างบนนะเออจุดเหินต่อไปนะครับอยู่ตรงถนน Mirror Park นะครับใกล้ๆกับคาสิโนนะครับตรงประเทศเรานะจะมีคาสิโนตรงนี้ครับจุดสังเกตง่ายๆตรงไปข้างหน้านะครับถ้าใครได้ดูคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเหินให้ดูเลยดีกว่า ถ้าใครไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ ตรงมาตรงนี้นะครับ
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวว่าจะขึ้น
แล้วก็เลี้ยวขวา จากนั้นก็ซัดยาวๆเลยแบบแรงๆเลยตัวนี้ อ่า
วิวขึ้น
จริงๆเบากว่านี้ก็ได้จากนั้นก็ มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะ
มีก็
อ่าจากนั้นก็เลี้ยวมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกซ้ายไม่ต้องแรงมากก็ได้ เบาๆค่อยๆลงอ่า
อ๋อ
จากนั้นก็มาตรงนี้
เออ เฮ้ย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  เฮ้ย
จุดนี้จะเป็นจุดบันไดนะครับ ปักเข้าอย่างนี้อ่าแล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นมาแล้วทำยังไงต่อนะครับขึ้นมาแล้วก็ตรงไป
เฮ้ยยังมีอีก
เลี้ยวเข้านี่
เฮ้ย
แล้วก็ออกทางนี้ได้
เฮ้ย
หรือจริงๆจะจะจะหลอกตำรวจก็ได้นะว่าแบบเออแบบลงไปแล้วแล้วก็วนกลับที่เดิมก็ได้จุดลงก็จะเป็นทางบันไดนะครับทางลงบันไดทั้งหมดเลยลงได้หมดเลยแล้วเราก็อาจจะยังไม่เล่นเหินตรงนี้ได้ต่ออีกเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ต่อได้อีกนะครับ อู้ผู้สาวไปรับไปหับก่อนไปหับก่อน <laughs> อะไรวะ
<laughs> ผู้สาว
ทนความหล่อพี่ไม่ไหวแล้วน้องรถคว่ำเลย <laughs> รถพังเหรอครับ
เปล่าค่ะรถไม่มีรถค่ะ
ไม่มีรถเอาลงนี่น้องกูไปส่งเขา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอเคครับโอเคครับโชคดีครับผม
เหี้ยพี่กูก็มีหัวสมองเหมือนกันนี่หว่า
ตัวนี้ของของฝรั่งที่ที่ผ่านมาหมดเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่เหรอ
แต่ว่าตรงบันไดของพี่เหินข้างหน้าเนี่ยก็คือของฝรั่งพี่เสริมอ่ะเอาง่ายคือส่วนหนึ่งเสริมส่วนหนึ่งทำอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้แบ็คลองนะครับรอบนี้ลองทำแบบผมดูนะครับว่าจะได้ไหมอ่ะตัวนี้ไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวมันจะออกขวาไปแต่จริงๆก็ออกขวาเลยก็ได้นะแล้วแต่คนเหินนะครับเอาไปปรับใช้กันเองประมาณนั้นนะครับตรงแรกมันไม่ยากนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะยากนะ เอียงเอียงหน่อยเอียงใส่เอียงใส่เออเอียงใส่แบบปักเข้าประมาณนั้นอ่ะแบบให้มันติดกำแพงขวาหน่อยอ่ะติดกำแพงขวาปั๊บอ่าประมาณนี้ก็ได้ใช่มันมันขึ้นง่ายมันขึ้นง่ายถ้าถ้าแบบเอียงๆอ่ะ
คะแนนไหม
อ่าคะแนนก็ได้คะแนน
ส่งคะแนนก็เข้ามาไป
<laughs> ต่อไปยังมีคอมโบต่อนะครับถ้าเราไม่เลือกขึ้นไปบนบันไดเราก็ยังสามารถออกซ้ายไปทางนี้ได้นะครับ ออกซ้ายทางนี้ได้ พอมาออกซ้ายมาตรงนี้นะครับเราก็ขี่มานะครับขี่ตรงมาแล้วเราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้นะครับ กระแทกเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยว้าวว้าวเฮ้ย
ย่าโคตรเฟี้ยว
ตัวนี้ตัวนี้เคยเห็นไหมตัวนี้เคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยโอเค
เฮ้ยเหมือนเหมือนผมเห็นนี่เหินนึงอะขอเสริมนิดนึงเลย
ขอเสร็จก่อนขอเสร็จก่อนใจใจเย็นไหม เห็นไหมน้องเย็นไหม
อ่าได้ได้มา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 ลองเหินนี้นะ
เกินค่าตัวเดี๋ยวมันเกินค่าตัว
อ่าได้
ถ้าเราไม่เลือกไปข้างหน้าแบบผมเมื่อกี้นะครับก็มาซ้ายนี่ก็ได้นะครับ ถ้าออกมาทางนี้แล้วนะครับ ก็ตรงไปเลย พอตรงมาถึงนี่นะครับเราก็ออกไปทางด้านซ้ายนี้
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยแต่เรามันตาม
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ออกมาได้เหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นถนนกอรี่เวย์นะครับเส้นนี้นะครับตัดผ่านกับไบรท์สตรีทนะครับเราจะใช้เส้นนี้นะครับความเร็วไม่ต้องเยอะนะครับความเร็วแบบน้อยๆเลยนะครับเราจะสามารถ
ที่
มาตรงนี้ได้นะครับ ฟึบแรงก็ได้
โอ้ยว่ามันเป็นเหินอย่างงี้
อ่าแรงก็ได้เร็วก็ได้ปุ๊บพอตรงเนี้ยมันจะไม่มีทางออกทางอื่นเลยนอกจากเข้าไปสนามม้า ทีเนี้ยเราจะไป combo ตรงนี้ต่อได้ครับตรงไปตรงนี้นะ ใช้ความเร็วประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับตรงนี้แล้วก็ออกเหมือนเดิมอ่ะ อ่าออกประมาณนี้ มาเล่นฝั่งขวานี้ได้
เฮ้ยยังมีอีก <laughs> ทำเราทำไม
อ่าเรามาเล่นฝั่งขวานี้ได้นะครับแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ แล้วก็ไปเล่นข้างหน้าต่อใช่
อ๋อแล้วไปต่อแล้ววนลูปโอเครถใครพังก่อนคนนั้นแพ้
หรือว่าจะขึ้นบันไดก็ได้ได้หมดเลยคือตรงนี้เล่นได้เยอะจริงๆเจอครั้งแรกผมยังแบบตกใจเลยว่าเล่นได้เยอะมากๆอ่ะปุ๊บแล้วก็ออกตรงนี้ได้นะครับประมาณนั้นขึ้นหลังคายังได้นะตรงเนี้ย
<laughs> ทำ ทำต่อหน้าตำรวจ
ตรงนี้ขึ้นหลังคายังได้เลยใช่
อืมใช่ถ้ารถแล้วเอ้ย
อะไร <laughs> ต่อไปจะเป็นจุดข้างในที่แบบเราต้องเข้าไปข้างในโดยที่ตำรวจตามเข้าไปได้นะครับตัวเนี้ยเราจะเข้าไปตรงนี้นะครับอ่ะแต่ตำรวจตามเข้าไปได้แต่ว่ามันมีวิธีอยู่อ่ะพอเราเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วให้เลี้ยวมานะครับ
นึกว่าระเบิดนึกว่าระเบิด
เลี้ยวมานี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยตรงนี้จะไปเข้าไปใจกลางสนามม้านะครับเราก็จะวนตรงนี้นะ วนมาตรงนี้เราจะมาออกตรงนี้นะครับ ฟึบออกออกแบบข้างนอกเลยก็ได้ประมาณนั้นและถ้าหากว่าเรานั้นออกนะครับ ก็สามารถออกทางนี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าหากเราแบบเอ้ยเหินเบาๆ เอ้ยออกไม่ได้ชิบหายแล้วตรงเนี้ยอาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้หรืออาจจะเกิดแบบเราตั้งใจก็ได้แต่ถ้าเราตั้งใจเรามีวิธีที่แบบจะออกได้เหมือนกันนะครับเราก็มาต่อ combo ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเลยโค้งนี้นะครับออกไปได้เลย combo ต่อ
ตุ้ม
ยังมีอีกเราจะตรงไปข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ลงตรงนี้อ่า
นี่ไง แล้วก็ขึ้น
ตัวนี้จะเป็นแบบ ออกแบบออกไกลเลย
อันนี้ easy อยู่
ใช่ตัวนี้จะ easy ทำง่ายๆแล้วก็วนกลับมาตรงนี้ได้ จะเล่นต่อก็ได้หรือจะออกไปเลยก็ได้ได้ทั้งคู่เลย มันเล่นได้เยอะมาก
ตำรวจนั่งร้องไห้แล้ว
ตรงนี้ก็ยังเล่นได้อีกนะครับอ่ะเราสวนเลนกลับไปนะครับ ฟึบนี่ไปนะ
เฮ้ย
ตัวนี้แบบสวยๆเลยนะครับเราจะสามารถออกทางนี้ได้แต่ถ้าแรงกว่านี้มีโอกาสที่จะขึ้นหลังคานะครับตัวนี้รถเราไม่ได้แรงขนาดนั้นครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอะยังมีอีกนะครับถ้าหากว่าเราเข้ามาแล้วเราแบบไม่อยากเล่นเหินพวกนั้นนะครับอยากหลอกตำรวจอีกคือแบบตำรวจเดาทางไม่ถูกอ่ะ
อ่าอยากเล่นอยากเล่น
อ่ะอยากเล่นอยากเล่น เราก็ตรงมาตรงนี้นะครับแล้วก็
ตายขึ้น
ปุ๊บ
กูว่าแหละ
อ่าแต่จริงๆแล้วมันจะสามารถออกไปฝั่งนู้นได้เลยแต่อยู่ข้างในถ้าเราจะออกนะครับเราจะออกงี้ไม่ได้นะเราจะมาออกฝั่งนี้นะครับโค้งนี้นะครับ ถ้าโชคร้ายเราจะต้องมาออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะสามารถออกตรงข้างหลังนี้ได้นะครับเราก็สามารถออกตรงนี้ได้นะครับนี่ ตำรวจก็จะโดนขังอยู่ข้างในนะครับถ้าออกไม่ได้นะ มันจะแบบ
อ่าพี่ต้องต้องแบบว่าชิดทางขวาเลยพี่ก่อนที่มันจะโค้งอ่ะมันมันจะมันจะมันจะสวยเลย
เนี่ยออกได้ละ <laughs> ฝืนฝืน <laughs> ฝืนธรรมชาติ
<coughs> ฝืนฝืนธรรมชาติ
ฟูนี่ครับออกอย่างนี้ได้เลยสวยๆนะอ่ารอบนี้ให้แบ็คลองนะครับแบ็คแบบจะทำได้ดีแค่ไหนมาลองดูนะครับ อ่ามันจะไหลไปประมาณนั้นตัวนี้ก็ออกมาได้ประมาณ ง่ายๆตรงนี้แรงก็ได้เบาก็ได้เบาก็เล่นต่อได้อ่า
เบาๆแล้วกันโอเค
ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวแบ็คทำได้ไหมนะครับลองดูนะ ออกซ้ายไปอ่าฮะ อ่าง่ายๆนะครับ
easy
easy อ่าแล้วก็เนี่ยอะไรขวา ขวาจริงๆอ่ะเบาๆก็ได้นะนี่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยขึ้นได้นะ เนี่ยได้ละไม่ต้องแรงนะเนี่ยก็เข้าได้แล้ว อ่ะต่อไปเดี๋ยวแบ็คเล่นตัวนี้นะครับลองดูนะว่าแบ็คทำได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ลบเหลี่ยมว่ะพอมันต้องมีเหลี่ยมเหลี่ยมเฉพาะนะครับตัวนี้ต้องมีเหลี่ยมเฉพาะนะครับ
ต้องฝึก
อ่านี่ประมาณนี้ ขึ้นหลังคาได้ด้วยนะครับนี่ขึ้นไปหลังคาเลย
อ๋อเรียบตรงนี้ผมผมรู้ละเออ
อ่ะฟึบขึ้นมานะครับนี่นะครับ
เนี่ย easy
เหลี่ยมนี้นะครับเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ตามแบ็คเลยนะก็ถ้าใครแรงก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นหลังคาได้เลยนะครับยังไงเล่นได้เยอะมากพี่บอกแล้ว
เล่นได้หายเหินอ่ะเอารวมๆกันมัดมัดกันนะสักประมาณร้อยคะแนนละกันมัดมัดรวมกัน
<laughs> ถูกใจจัด
<laughs>
<laughs> จุดเหินต่อไปก็คือจุดเหินตรงสนามฟุตซอลนะครับอยู่ใกล้ๆกับคาสิโนนะครับตรงถนนยอร์กสตรีทนะครับ ก็เป็นเส้นนี้เลยใกล้ๆบริเวณนี้เลยนะครับลงมาตรงนี้ลงไปข้างล่างต่อนะครับ
อืม
จากนั้นก็ปล่อยไหลไปหน่อยแล้วก็เร่งเลย ฟึบข้าม
เฮ้ย
ตัวนี้ก็จะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับประมาณนั้น
เช็ดลูก
<laughs> ว้าวว้าวทุกเหิน <laughs> ว้าวทุกเหิน <laughs> แล้วก็ไปเล่นรางน้ำต่อได้ประมาณนั้น
เยี่ย เช็ดลูก
อ่ะเดี๋ยวให้แบ็คลองนะครับรอบนี้ จุดเหินนี้เป็นจุดแบบเขาเรียกว่า switch lane นะครับประมาณนั้น อ่าผ่อนผ่อนปุ๊บแล้วจากนั้นเร่งเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะมาติดตรงนี้อ่าแต่มันก็ไปได้แต่ว่าไม่สวยประมาณนั้นอีกรอบนึงนะครับลงไปข้างล่างตรงนี้แล้วก็ปล่อยไหลไปหน่อยนะครับแล้วจากนั้นก็หักขวาเต็มกำลังนะครับ ฟึบข้ามเลยนะครับประมาณนั้น นี
ก็มาดิพวก่ตำรวจ
นี่ออกทางนี้ได้ด้วยนะครับนี่ ลงได้เยอะเลยนะเล่นได้เยอะเล่นได้เยอะนะครับเล่นต่อได้เยอะตรงนี้ตรงนี้ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่คะแนนคะแนนความเท่
เฟี้ยวเฟี้ยว ของใครอ่ะของคนอื่นเหรอ
ของจิมมี่ของจิมมี่
อ๋อไม่ให้ไม่ให้ไม่รู้จัก
<laughs> ไอ้เหี้ยมันมันมันไม่บอกกูแล้วนะมันปิดช่องนี้แล้วนะ
อ๋อโอเคอุ้ยเท่มากเลยเจมมี่เยี่ยม
<laughs> ต่อไปเป็นเหินอเมริกาโน่นะครับเวนะครับซอยนี้นะครับซอยอเมริกาโน่นะซอยนี้นะครับเราก็ตรงเข้ามานะครับตัวนี้ต้องใช้
เออพูด นะ
ข้อระวังนะบางทีมันจะชนนะเนี่ยประมาณนี้
แบบนี้
แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้แต่ว่ามันน่าจะขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันเบาเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้
ต้องแทงให้ถูกรู
ใช่ต้องแทงกันถูกรูนะครับตัวนี้แต่ไปเข้ารูตูดไม่ได้
ใช่ ถ้าแทงผิดรูนี่เรียบร้อยนะเออใช่
เหลืองเลย
<laughs> ไม่ได้
<laughs> ตัวนี้เป็นเหินที่ผมคิดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเงียบๆก่อนเราเราเราจะเงียบเก็บพลังงานก่อนค่อยเฮทีเดียว <laughs> ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยปุ๊บอ่าอ่าสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟึบ
เฮ้
นั่นแหละนั่นแหละ
ย
อ่าเหินนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับยากตรงแค่เข้าช่องนะครับแค่นั้นเลยนะครับถ้าตำรวจไม่ชำนาญลองคิดดูเอาแล้วกันนะบอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดเหินที่เสี่ยงแล้วก็ต้องฝึกจริงๆนะครับถ้าสมมุติเราแบบชนเราก็ออกขวาได้นะครับตรงนี้นะ
เฮ้ย เสี่ยง
แล้วก็ออกขวามา จะออกฝั่งนู้นก็ได้หรือจะออกขวาก็ได้ได้หมด ออกถนนฝั่งนี้ก็ได้ เออตำรวจมารอเราตรงนี้ก็ได้นี่หว่า <laughs> เออแต่มันอาจจะไม่เร็วเท่าเรามาอ่าอ่า
มันตามเราพี่มันตามเราจิบหายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ให้แบ็คนะครับลองดูนะครับ
ผมจะแทงถูกรูไหมไม่เคยแทงเลย
<laughs> ไม่ได้แทงมานานแล้วเนี่ยรออยู่เนี่ย
<coughs> รอเลยแหละ
<laughs> มาดูว่าเข้าถูกรูไหม เออ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ซ้อมซ้อมซ้อมดูดูก่อนดู อะไรไป
อ้าวชิบหายละ
ผิดซอยแล้วนะผิดซอยแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอยไหนวะเนี่ย
<laughs> อ่านะครับตอนนี้แบ็คลองใช้เทคนิคของตัวเองครับแล้วก็ไปอย่างนี้ยังไงขึ้นไหมขึ้นนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับอ่าลองเร็วๆดูแบบเอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆเขาจะได้ทำทำตามได้ไงนี่ข้างล่างนี่ไง
หายละ ไหน อ๋อนี่นี่นี่
เส้นนี้เส้นนี้อ่า
อ่า
อ้าวออกไง <laughs> ออกไงอ่ะมาดูว่าสวยอีกไหมนะครับโอ้โห
โอ้ยมันชนน่ะมันต้องแบบมันต้องไม่ชนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอดูเหลี่ยมก่อนนะ
โดนอันนี้นะครับ มันโดนฟุตบาทโดนฟุตบาทใช่ปะมึงก็เบาดิมึงก็กดเบาๆดิไอความเร็วอะ
ไม่เย็ดไม่
อะไรอะ <laughs> อะไรอีกเนี่ย
ไม่ไม่ผมผมจะดูไงว่ามันไปทางไหนได้บ้าง
อะไรไง นี่ไงมึงก็เข้าซอกนี้ไม่ใช่เหรอปกติอะไม่ใช่เหรอหรือหรือจะเอาอีกซอกหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่พออย่างงี้ปึ๊บ ไม่ไม่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแต่ว่าจะมาดูไงว่ามันควรที่จะเป็นแบบว่าลายลายไหนไม่ไม่เสาอยู่ทางขวาเพียนไหมเนี่ยเนี่ยนะมันมันมันทางไหนอ่าเราเราจะมาตรงนี้ปึ๊บแล้วเราก็อาจจะชนอันนี้ไปไปก็ได้แล้วเราก็ไปเลย
ไม่มันจะโดนเสานะ อ่า เอาลองชนดู
โอเค
อ้าวชนไปแล้วนี่
ไม่ได้ ไว้ทางโล่งเสร็จกู
<laughs> ไอ้สัส
<laughs> มันไม่รู้ทางอ้อมถ้ามันรู้ทางอ้อมอันนี้ก็คือก็กลางๆอ่ะ เฮ้ย
แล้วพี่เก่งไงน้องโทษทีนะ
แม่งเหลี่ยมไหนวะเมื่อกี้
ไม่รู้ <laughs> จุดนี้นะครับใกล้ๆกับถนนดัตช์ลอนดอนสตรีทนะครับ แล้วก็ให้สังเกตขวามือนะเป็นสะพานใหญ่นะครับใต้สะพานตรงนี้นะ เราก็ใช้ถนนเส้นนี้นะครับในการเหินตัวนี้ต้องใช้ความเร็วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก
อ๋อตรงนี้อ๋อโอเค
ตัวนี้รู้ยัง
เออ ดูก่อน เห็นเขาไปแต่ทางซ้ายกันไอ้นี่มาทางขวาเว้ย
อ่าตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้แบ็คลองดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับจริงๆมันไม่สวยนะเมื่อกี้ มันจะมีที่สวยกว่านี้นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วหักซ้ายหน่อย เออสวยอยู่น้องสวยสวยนี่แหละนี่แหละนี่แหละที่บอกสวยอ่ะอ่า
เออเฮ้ย ฮ่า
อ่าคะแนนคะแนน
เหินนี้คิดเองวะ
อะไรนะ
คิดเองไหม
คิดเองดิ
เฮ้ย
ไม่แน่นอนอยู่แล้วน้อง
ถ้ามันสวยนะถ้ามันสวยก็คือแบบเจ็ดแปดได้เลยก็คือว่าไปได้เลยอ่ะ
อ่าขอบคุณจิมมี่ครับ
ใช่
<laughs>
ชิบ
อ่ะจุดนี้นะครับง่ายๆนะครับก็ตรงมา ตรงมานะครับแล้วก็
อ๋อขวานี่ปะ
ยึดเสาไฟนี้เป็นหลักนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ ออกขวามาตรงนี้แล้วก็ฟึบมานี้
เฮ้ย
แล้วก็เข้าไปตรงนี้อ่าประมาณนั้น
เฮีย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
แต่ว่าถ้าเข้าตรงนี้คือเกมนะเข้ามาตรงนี้ก็คือตัวใครตัวมันอ่ะเพราะว่าไอ้มันออกไม่ได้ตรงนี้ออกไม่ได้ละเอาง่ายๆคือตรงนี้คือเกมอ่ะถ้าไม่ทิ้งรถก็ขี่วนอ่ะตัวนี้จะยากที่สุดนะครับเพราะว่ามันต้องคุมคุมความแม่นยำ
วิ่งอ่ะวิ่ง อาหาร
ฟึบมาอย่างนี้ เนี่ยเห็นปะแบบนี้ไม่ได้ละถ้าไม่ตรงไม่ได้จุดนี้คือไม่ตรงไม่ได้นะครับต้องแม่นยำจริงๆนะครับจุดนี้อันแรกไม่ยากแต่อันต่อไปอ่ะมึงต้องชิดก๊อกน้ำเราสังเกตก๊อกน้ำนะ ต้องมาต้องมาอย่างนี้นะเนี่ยต้องชิดก๊อกน้ำแบบนี้ เห็นไหมแบบนี้ก็ไม่ได้แต่ก็พอหลุดอ่าอาจจะหลุดอย่างนี้ได้
นี่ ปึ๊บ อ่าหลุดได้แต่รถจะพัง
อ่าแบบนี้แบบนี้หลุดได้ละสวยเลยต่อไปนะครับให้แบ็คลองนะครับ จุดเหินนะครับที่จะหนีตำรวจแบบ ใช้ความแม่นยำนะครับ ตัวนี้ความยากเนี่ยพอๆกันกับ จุดก่อนหน้านี้เลยนะครับจุดที่เราต้องเข้าซอกนะแต่ว่าตัวนี้จะยากสองรอบนะครับฟึบเข้าไปโอ้โหติดนะครับติดเสาฝั่งเออนั่นแหละมันจะโดดมาพอดีเห็นปะเห็นปะ
อ๋อ
อ่ะปุ๊บแล้วก็ขึ้นฟึบ ขึ้นขึ้นขวากว่านี้อ่ะเรียกได้ว่าเหินนี้เป็นเหิน เอ็ม วี พี ที่เราแบบ สามารถเอาไปแอคได้เลยนะเอาจริงนะครับเหินนี้เท่มากอ่ะถ้าทำได้ อ่าฟึบมานะครับ ดูว่าแบ็กจะทำได้หรือเปล่านะครับฟึบไปโหชนเสานะครับนี่ต้องระวังเสาตรงนี้นะครับ
โอ้ยนี่ไป นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บไปอย่างเงี้ยปึ๊บใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะไหลๆเลยมันมันแบบไม่ไม่ต้องผ่อนอะ
เฮียไม่เกณฑ์ขึ้น
<laughs> มาปุ๊บฟึบ เออแต่ว่าถ้าเข้าตรงนี้ก็อย่างที่บอกเกม ตัวใครตัวมัน <laughs> เข้ามาตรงนี้ถือว่าเรารู้กันนะว่าลงรถโอเคปะ
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> เอาละครับมาดูกันว่าแบ็กจะทำได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับเป็นมุมมองจากโดรนนะครับทีมงานเราทำมานะครับแล้วขี่มาอย่างนี้ได้ไงขึ้นไปหรือเปล่ายังไงครับจังหวะนี้โอ้โหเอาไปครับตัวใครตัวมันครับ <laughs> ผู้เข้าแข่งขันของเราขี่ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ขี่มาอย่างนี้แล้วเหินมาปุ๊บแล้วขึ้นหรือเปล่าครับขึ้นหรือเปล่าแล้วไปอะไรยังไงไปเข้าเข้าไปแล้วโอ้โห โคตรสวยเอ้ยจริงๆคือแบบตัวนี้โอกาสรอดเยอะมากๆจริงๆนะเป็นเหินหนึ่งที่โอกาสรอดเยอะสุดๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่สถานการณ์จริงแล้วนะครับรถไม่อมตะมีเทคในการขับหนีนะครับถ้าไม่ผ่านก็มีอีกเทคนึงอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้แบ็คนะครับเป็นคนจกสายไฟมานะครับแต่สายไฟนี้เราเอาทิ้งนะครับแล้วก็
ตำรวจ นั่นแหละ
ไอ ดี นี้นะครับเราจะไว้เล่นเฉพาะตอนทำคอนเทนต์เท่านั้นนะครับต้องบอกว่าแบ็คนั้นเล่นสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หนึ่งคือโลเพนะครับไม่มีของอะไรที่เกี่ยวกับการเสกอะไรทั้งนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งที่เขาแยกออกมานะครับเพื่อทำคอนเทนต์กับผมนะเผื่อแบบคนสงสัยเอ้ยไอหมอนี่มันอยู่ในประเทศนี่หว่าหรืออย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ชี้แจงไว้ก่อนครับ
ครับอาจจะมีเสกไม้นิดๆหน่อยๆอืมนิดนึงฮะ
อ่ามีมีนิดนึงฮะ <laughs> ผมไม่เคยเหินแบบจริงจังสักครั้งเดียวนะแบบจริงๆจังๆแบบหรือว่าซ้อมอะไรแล้วมาขับจริงๆอ่ะเฮ้ย ใช่ปะเฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะมาเร็วเร็วโอ้ ใช่ใช่ใช่เอาเอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนเอาเหินคอกม้าคอกม้า
นี่ไป
เฮ้ยเขายังไม่ยิงเลย
เขายิงยังไงแล้วพี่เขาอยู่ข้างหลังมันไม่ได้อยู่
อ๋ออ๋อต้องข้างๆถึงจะยิงได้ใช่ปะ
เออใช่ต้องปิดข้างเลยนะระวังนะ
อ่าเงินนี้นะ ไปเออได้ได้ได้
ไม่ได้
เอ้ยเข้าไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เขาเขาไม่ได้
เฮ้ยได้เว้ย
รอมาตัดแล้วใช่ไหม
เออใช่นี่กระจกแตกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาเลยเลย
กูไม่เห็นแล้ว เข้ามาสิ
เข้ามาสิเข้ามาสิ
เข้ามาสิ
บีบแต่บีบแต่ตัวนี้รถผบนะตัวนี้รถผบ
ไม่ได้ข้างในข้างในเป็นทางออกไหมน่ะ
ไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเว้ย
เออเอาเอาอุ้ยอุ้ยคนคว่ำ
เดี๋ยวเราออกข้างนี้นะครับเราออกตรงนี้นะ
อะไรพี่ ไอ้ยังบอกว่ามันจะอยู่ข้างในอยู่เลยพี่
โอ้อยู่ข้างในเลยโอเคพลิกรถก่อนครับพลิกรถก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราซ่อมก่อนนะครับตอนนี้เราซ่อมก่อนนะเหมือนตำรวจเขาคิดว่าเราหนีไปแล้วนะครับ
อ่า นึกว่ากูหายตัว
เออนึกว่าเขาหายตัวผมผมไม่ได้โกงอะไรนะผมบอกตำรวจไปแล้วผมไม่โกงนะครับแม้แต่อมตะหรือหายตัวหนีหรืออะไรสักอย่างไม่ไม่มีนะครับ
ไปซ่อมรถหรืออะไรไม่
เราจะเล่นแบบตามฉบับ roleplay นะตัวนี้คือก็คือเราแอบซ่อมนะนี่ถ้าตำรวจไม่เห็นก็ตามกฎนะครับตำรวจก็จะไม่สามารถนับเป็นเทคหนึ่งได้นะครับ
ไปพี่ รอดแล้วพี่รอดละรอดละ รอดละ
อ่าตอนนี้ก็ถือว่ารอดนะครับถือว่ารอดนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเสียง
เอ้ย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 
สองเสียงสองเสียงสองเสียง เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะ
รถรถกี่เปอร์เซ็นต์
ไปเด้อ ไปเด้อ
โอ้โห
เล่นลายเดิมเล่นลายเดิม
โอ้ ไปไปไป
เดี๋ยวเราเล่นลายเดิมนะครับ จริงๆถ้าเล่นไม่ได้อุ้ยหุย
ว้า
หุย
ยว้ายโดนแล้ว
หุย ตึงเกินตึงเกินหุยตึงเกินไอ้เหี้ย ตึงเกินปุยมุย
เอาแล้ วเอาแล้ว
อุ้ยท่านผบยิงเองเลยว่ะ
แล้ว เอาแล้ว
อุ้ยได้อยู่แล้วน้อง
เฮ้ยมันรออะไรอะอะไรอะเฮ้ยมันจะทำให้รถมันแรงพี่มันมาพี่ พี่พี่พี่มันมาพี่มันมาแล้ว พี่ถ้ายางแตกนี่นรก
เฮียน้อง
ขวาออกได้ขวาออกได้
ได้เลยน้องได้เลยน้อง
เลยพี่พี่พี่ปิดขวาพี่
ว้ายไอ้เฮีย้
ไอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นด้วย โอ้ เฮียพูดอะไรไปเลย
ใช่แต่ว่า มันต้องปิดขวาพี่แล้วรถแม่งโคตรแรงบอกเลย ไปซ่อมซ่อมไหมซ่อมไหมซ่อมเร็ว
เป็นไงครับ ตึงไหมครับเป็นไงครับตึงไหม
ขอซ่อมขอซ่อมครับขอซ่อมครับ โอ้ยมาตั้งแต่แรกๆกูไม่น่ารอดอ่ะ
ตึงพอไหม
รถรถมันแรงรถมันแรงพี่เราต้องเราต้องแบบว่าเราเรา
อ่าขออีกเทคหนึ่งครับเทคหนึ่งครับ
อ่าไปบอก
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับ เฮีย
ที่ต้องกด ซี ดูว่ามันมาทางไหนนี่แหละสถานการณ์จริง
ได้ได้พี่ออกพี่ออกตรงพี่ลองออกตรงนี้เลย ไอ้เฮีย เกินปุยมุยเกินปุยมุย
เนี่ยนะ <laughs> ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายมา สวย
ดูให้พี่หน่อยดูพี่หน่อย
ขวา
เชี่ยเอ้ย
ยากละนี่คือยากละ
ไอ้เหี้ยยากละไอ้เหี้ยยากว่ะมีอีกเทคไหมครับมีอีกเทคไหม
ได้ครับได้เทคนะครับ
เอาดิต้องเอ็มเอ็มมึงกูไม่เอาแล้วใช่ไหมตรงนี้เฮ้ยพี่
โว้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 
ขึ้นได้ไหมนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันขึ้นได้พี่
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยกูชนเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ เอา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 ลกลก
โอเคโอเคได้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 
ลก
ทุลักทุเลหน่อยทุลักทุเลหน่อยไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงนี้รอดยากว่ะ ไอ้เหี้ยรอดยากอยู่เหมือนกันนะไอ้เหี้ยดูว่าจะรอดว่ะน้อง
เฮ้ยรถจะพังพี่เฮียรถแม่งเปาะจังวะ
ไม่ไม่
ไปพี่เหินเหินข้างล่างนี้
โอ้ ย
ตัดสินพี่เหินตัดสินพี่ไป สายมาเรียบร้อย
ขอเหือหนึ่ง
มาไหม
ขอเหือหนึ่ง
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เร็วพี่ไป
โอ้ ยน้อง
ไปพี่เลี้ยวพี่เลี้ยวเลยเอาเลยพี่ได้แล้วได้แล้วพี่ ว้า มา อย่าลง
โอ้พังแล้วเรียบร้อยโอเคยอมยอมครับยอมยอมโอ้โหตึงจัดถ้าทุกคนอยากจะลองหนีดูก็ลองดูนะครับแต่ว่าต้องฝึกเยอะๆนะครับฝึกให้ชินเลยอย่างแรกเลยคือแบบการสังเกตข้างหลังแล้วก็การปิดล้อแหละครับนะตัวนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะอ่ะเดี๋ยวไปตัดไปดูแบ็กกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ตึงกับผมเกินไปไล่มันออก <laughs> แบนมัน <laughs> มึงคิดว่าไงวะ <laughs> กดแบนมัน
เฮียแต่รถแม่งแรง
มันมันเก่งเกินไปแล้วก็แบนมันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะรอดไหมนะครับรอบนี้เป็นเหินของแบ็กนะ
อันนี้เพิ่มความ รถมันแรงรถแรง
เหินตรงนี้นะครับ
เราแม่งยาก
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย นี่ คันเดียวนะครับรอบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ เชื่อเลยเชื่อมือเลย ไปทางไหนดีเนาะหลงทางมั้ง <laughs> หลงทางหรือเปล่า <laughs> ไปไหนอ่ะทีเนี้ย
เฮ้ยมาเฮ้ยมา
<laughs> ไม่รู้กูก็ไม่รู้ว่าไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอแล้วกูไปอยู่ไหนเนี่ย
ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูแผนที่ให้พี่ mark ให้พี่ mark ให้อ่าตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ ใช่ปะวะไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะ
จะบอกกูรอด กูรอดรอดแล้วพี่
ใช่เหรอไม่ไม่รอดก็ตามอยู่
เออมามาตามมาตามมาตามมาน้องตามมาตามมา
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้แบ็ค เฮียตรงไหนวะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ชัวร์ชัวร์ชัวร์ไปไหนอะ <laughs> หลงทาง <laughs> หลงทางไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เออแต่เออใช่ใช่เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ ตรงไปตรงไป
โอเค
อ่าใช่ใช่ตรงไปตรงไปถูกถูกถูกตรงออกขวาออกขวาอ่านี่เลี้ยวซ้ายทีนี้อ่านี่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 
มายัง
อ่า
รอนะโอเค
รอรอรอไปเลยเลยนี่ไปเลยไปเลยอ่าโอเค อุ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยรถจะพังไปไอ้เหี้ยความเร็วพอไหมนะน้อง ความเร็วจะพอหรือเปล่าเอาแค่รอดตรงนี้อ่ะมันตามได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ เฮ้ยตัวใครตัวมัน
พี่ลงพี่ลง
มันมัน
วิ่งวิ่ง
มันจะยิงเราหรือเปล่าอ่ะไม่รู้อ่ะมันจะยิงเราหรือเปล่า กูลงข้างหลังแล้วกันนะ
วิ่ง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 ไปพี่
กูเข้าพุ่มแล้ว
วิ่งพี่
กูเข้าพุ่มกูเข้าพุ่มกูเข้า
ไอ้เหี้ยพี่
รู้ได้ปะไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มึงก็มาอยู่กับกูทำไมล่ะกูอยู่คนเดียวดิเดี๋ยวเกมสองเลยแล้ว
พี่พี่นั่ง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 
ฮะ เฮ้ย
พี่เราเข้าไปข้างในเอ้ยไม่เห็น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 พี่
นั่งลงดิ
นั่งอยู่
อุ้ยไม่ได้เห็นเหรอเฮ้ยเฮียเฮียไม่เห็นวะไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ย
ไม่เห็นเฉย
พี่พี่พี่มันมาขึ้นไปข้างบนหมดแล้วเราค่อยวิ่งไปพี่
เฮ้ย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 
วิ่ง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 
วิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
วิ่งข้ามถนนไป
วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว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 
กระโดดกระโดดกระโดดเก็บ stamina
พี่มันวิ่งตามมันวิ่งตาม
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่
ไอ้น้องไอ้เหี้ยมันเรียนเรา
กดกระโดดกดกระโดดแล้วก็กดกดกด shift ด้วยกด shift ด้วย
ได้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 
กดกดนี่กด shift คีเฮดกด shift เฮดพี่แล้วเราจะไปแอบกันข้างล่างพี่
เฮ้ยมึงจะแอบได้เหรอ
ได้พี่ได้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 
ช่วยกูด้วย
ทางนี้ผมไปทางนี้ผมไปทางนี้กู กูไม่สนกูรอด
ไปทางไหนมึงไปทางไหน
ผมอยู่ข้างบน
มันเห็นกูมันเห็นกู อีหนูนั่นเห็นกูช่วยด้วย
กูรอดแล้วกูรอดจริง
ไอ้เหี้ย แล้วกูเกมจริงแล้วกูเกมจริง
กูรอดกูรอดกูต้องรอด
เหี้ยกูหลบกูหลบกูแอบ
พี่ไพ่พี่ไพ่เหี้ยผมอยู่ข้างบนตอนเนี้ยพี่ผมอยู่แบบว่าเป็นชั้นตรงกลางอะพี่ มันกำลังวนออกมาแล้วพี่มันกำลังวนมา
กูกลัว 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 กูหลบอยู่กูหลบอยู่กูหลบอยู่ ไปดิไป ไปจับเคสอื่นนะแล้วไป
มึงไม่ไปกันสักทีวะ
ไป ไปสักทีสิ ยิงยิงเลยได้ไหมครับเพราะเดี๋ยวจากนี้ไม่โดนละ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยอย่าอย่ายิงจริงนะเฮ้ย นี่โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปอีกรอบนะครับ จำได้ไหมเนี่ย ให้กูมาให้มีเนี่ย
จำได้จำได้จำได้
ได้นะโอเค
จำถนนได้ละ
โอเคโอเค ปิดซ้ายอุ้ยเกือบ อะไรไปไหน <laughs> อะไรมึงทำอะไรน้องอย่าลุกใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรก
อ๋อโอเคโอเค อ่า ออกซ้ายปะ โอเค จะตามทันหรือเปล่านะครับน่าจะตามทันนะครับเพราะว่าความเร็วแบบพอๆกันเลยนะครับ อุ้ยโดนปะ
โดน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 
เราเทคได้ไม่เป็นไรเราเทคได้เราเทคได้ มานะครับ แต่ยากนะแต่ถ้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลอกหลอกหลอก
ล้อแม่ง
เอาไหมแบบขอขอขอเทคมันตรงนี้ไหมขอเทคมันตรงนี้เออขอเทคมัน
ความยากมันจะเพิ่มขึ้น ขอเทคหน่อยขอเทคหน่อยขอซ่อมหน่อยตรงเนี้ย ขอซ่อมเลย
ซ่อมได้ครับเออ ล้อเดียวซ่อมยังงงดิ
ถูกแค่นั้นแหละไม่รู้
ไม่รู้แล้วพวกกูมีแผนกูมีแผน
ไม่รู้แล้ว
งงไปดีงงไปดีเออพวกกูของแท้ เดี๋ยวรถน้องเดี๋ยวรถน้องอย่าอย่าอย่าลวงโค้งเด้อ โอเคมานะครับ ตรงอย่างวันนี้ ฟึบโอเครอดออกมา
โอ้ยเฮีย
โดนก๊อกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหินซ้ายเหินซ้ายต่อเหินซ้ายต่อ
โอ้โห
เดี๋ยวดูกันดูเราดูกันดูมันเข้ามาได้ไหม
มันมันไม่มา
เฮ้เฮ้ยังไงล่ะน้อง
<laughs> เอ บอย
ยังไงเดี๋ยวน้องบอยเล่นเล่นอีกรอบก็ได้เล่นอีกรอบก็ได้เอาเหินเอารอดก่อนก็ได้เหินเอารอดก่อนก็ได้เดี๋ยวซ้ายไป สวยออกขวาได้ เชี่ยยากว่ะ เฮ้ยมันเข้ามา
เข้าไปข้างในเหรอเข้าไปข้างในทำไมอ่ะ
เออมันเข้ามาข้างใน
อุ้ย
เฮ้ยออกได้ว่ะออกได้ว่ะ หนีหนีน้องหนีหนีหนี เฮีย เฮียไปไหนวะ ไปไหนวะไปไหนวะ เฮ้ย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  เฮ้ย หายเว้ยเฮ้ย
รอละรอละรอละ
เฮ้ยรอดจริงว่ะ
รอละ
สวยน้องสวยสวยเออจริงๆเราหนีอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าพลาดนะก็เข้าซอกนี้แล้วนะ
ตามซอก
สวยน้อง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  โคตรเท่โคตรเท่แล้วน้องผมมาอย่างเท่
<laughs>
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเข้ามาได้มันเข้ามาได้มันเข้ามาได้เข้ามาได้ทั้งคู่เลย เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับเต็มเต็มจุจุเลยนะครับบอกเลยกับเหินที่เราได้ทำไปนะครับบางเหินก็ใช้ได้จริงแหละแต่บางสถานการณ์นะครับเราต้องฝึกก่อนนะครับฝึกแบบฝึกเยอะกว่านี้แน่ๆนะครับต้องเยอะมากๆด้วยนะครับมันต้องแม่นต้องคมกว่านี้นะครับเหมือนเรายังไม่แม่นยังไม่คมนะครับแล้วก็ยังผิดพลาดอยู่นั่นเองนะครับถ้าใครแบบไปฝึกแล้วหรือว่าไปเหินมาแล้วอ่ะไปทำลง TikTok ก็ได้หรือว่าไปโชว์ก็ได้นะครับสามารถนำไปโชว์ไป act หล่อได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ